สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางคือเก่าพี่น้องนะครับออกเดินทางทุกวัน นะครับ บ่าวเฒ่าทำงานบ่มีมือหยุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับออกเดินทางตั้งแต่เช้านะพี่น้อง อ่าค่ำมากก็จะแวะตลาด นะครับก็จะไปพ้อกันอยู่ช่วงค่ำช่วงแลงอยู่บ้าน นะครับอ่า บ้านเจลอตเตอรี่แน่บ้านพี่สาวบ่าวเฒ่าแน่นะพี่น้องเนาะเออเอานะครับมื้อนี้พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพ่อเมืองลาว นะครับ มาหาพ่อเพิ่นตั้งแต่ตองวดแล้วพี่น้อง นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับพ่อเพิ่นให้ตองวดห้าแปดห้า นะครับท่านผู้ชมพ่อเพิ่นกันโค้งสุดท้าย มั่นใจสั่งให้วงสั่งให้เน้นเลยแปดห้า ห้าแปด นะครับ เออ แปดห้ามาห้าแปดท่านผู้ชม นะครับผม กลับมาเขาแล้วพี่น้องนะครับ ตั้งแต่พ่อเพิ่นป่วยนะพ่อเพิ่นป่วย นะครับผมกับบ่เขามาอยู่สองสามงวดนะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมากลับมาเขาแล้วแปดห้าห้าแปดตัวเน้น นะครับเอานะครับพามาฟังมาชมน้ำกันครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาหาพ่อเพิ่นตองงวดละละพ่อเพิ่นท่านในฝัน นะครับถามมักพ่อเพิ่นก็มักตัวเก่าที่ฝันโค้งสุดท้ายพ่อว่า ฝันว่าเฒ่าพ่อมาหา แล้วก็ เมียพ่อเพิ่นฝันฝันว่าพ่อเพิ่นได้ขับรถคันใหม่นี่แหละ เออจังไดคือขับรถว่าสั่นเมีย เมียพ่อเพิ่นฝัน ทะเบียนรถเพิ่นกะหกห้าแปดหก นะครับงวดที่แล้วก็ลงทะเบียนรถพ่อเพิ่นให้นำนี่พี่น้องก็ตรงกันห้าแปดแปดห้าเออ ก็มาห้าแปด โอ้ผู้ใดเสียหญ้า พ่อ เสียหญ้าและบ่ออกกำลังกายและบ่พ่อ ยายติ แม่เพิ่นเป็นผู้เสีย โอ้นึกว่าพ่อคือจะแข็งแรงพุ่นน่ะเสียหญ้าได้เลย <laughs> พ่อเพิ่นอยู่นั่นแหละพี่น้อง เออแอวแข็งอยู่เด้ มาเมื่อกี้เห็นพ่อนอนอยู่พี่น้องพ่อเพิ่นนอนพักผ่อนอยู่ พ่อเพิ่นได้ยินเสียงบ่าวเฒ่าก็เลยลุกเข้าหม้อขึ้นมา เออ ผู้เฒ่าพี่น้องคันได้ เออ ถ้าได้เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็จะกลัวจะฟื้นโตก็ยากเนี่ยนะพี่น้องเนาะ เออ เป็นสีครึมๆพี่น้องสีเอาเอาทรงคือฝนจะตกแท้ละไปเข้าไปหาพ่อน้ำกันพี่น้อง นะครับพ่อเพิ่นจะฝันบ่เออ อืม ตากหมากหยังล่ะพ่อเนี่ย
ตากมะกอลงวัด
ใส่ละพ่อไม่ เอฟ ซี เบิ่งดูหมากกอพี่น้องเคยกินบ่เนี่ย
ไปวัดหมู่บ้าน
หมากกอเนี่ยเขาต้องไปต้มมันบ่พ่อป่ะเนี่ย
แม่น
ต้มแล้วก็ทุบ
ต้มแล้วก็ทุบ
มันจะเป็นมันๆ
แม่น
พี่น้องหมากกอเอามาตะวัดมันบ่พ่อเนี่ย
แม่น
เออไปกับเพิ่นก็เก็บให้หลายๆตะกี้ เอาย่างเข้าไปบัดเนี่ย นะท่านผู้ชม มาถามพ่อเพิ่นฝันบ่ เอออุ้ยรถคันนี้ออกมากกับมาเลยเนาะพ่อเนาะ พี่น้อง รถพ่อเพิ่นออกมาใหม่ ออกมากับมานเลย
โอ้ย งานอยู่วัดหมู่บ้านปวดตา
อื
ของพระเหมือนพ่อมทำเมี่ยงความสะอาดเบิดขูดขี้ถอก
ม
จ้ะ
ขี้เทียนมาแล้วเก็บอันนี้เลย
เจ็บหลัง
บ่พ่อเจ็บหลัง
พุ่นน่ะออกห่อนวาบวาบเลย
โอ้เนาะ
ไปไปวัดเมื่อวานบ่พ่อจังว่าเอาเบาเถาว่าจะฟ้าไปเฮ็ดงานหนักเด้อพ่อเด้อ
แม่น ไปตั้งหลายชั่วโมงลูกไผ่ว่าเจ้าพันแล่ลงไปหยัง
เออ อ่ะสวัสดีครับพ่อ
วันบ่าวเฒ่า
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีพ่อเมืองลาวพี่น้องนะครับมาเยี่ยมมายามพ่อเพิ่นคือเก่าพี่น้อง
ค่ะ
นะครับมาหาพ่อเพิ่นต่องวดแล้วล่ะเออ มื้อวานมื้อก่อนนี่มาแล้ว มื้อก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มื้อก่อนมาหาพ่อเพิ่น สีก็สุบๆอยู่ได้พ่อมื้อนี้ก็ได้อย่าฟ้าวไปเฮ็ดงานหนักพ่อ
ฮะ จังว่านั่นแหล้ว
เออ
มันเจ็บไปนี่แหม่
เจ็บหลังบ่พ่อ
อืม
เจ็บหลัง
อืม
เป็นมีเมียอยู่นะพ่อ
เป็นเมีย
เออทั้งมานั่งแกะมากอเล่นอยู่น้ำหอมหันแล้วก็มากวดพระใหญ่แล้วก็ขึ้นไปศาลาหม้องสันเขาเฮ็ด
เออ เออ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวไปเฮ็ดหยังหนักพ่อคันไปให้กับพ่อได้เอาพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่ นะครับโค้งสุดท้ายพ่อเพิ่นให้ต้องงวดคือหาแปดหาพี่น้องมักคักพ่อเพิ่นว่า ฝันว่าได้อุ้มปลากับเซียวคนละข้าง พ่อเพิ่นเลยว่าหาแปดหานี่แหละแปดหากับหาหาให้ต้องงวด มาหาพ่อเพิ่นหลายเทื่อแน่โค้งสุดท้ายพ่อเพิ่นก็เน้นให้เก้าศูนย์กับแปดหาเด้อเอาสองคู่นี่ นะครับแปดห้ามาห้าแปด นะครับผมกลับมาเขาแล้วโอ้ถ้าได้เขาเราก็จะเขาเง่าที่บัดนี่ มาหาพ่อตองวดยิ่งท่านในฝันนะพ่อเนาะ
แม่น
พ่อเลยว่าย่ำย่ำความฝันเก่านั่นแหละหามันมางวดนี่ ฝันว่าถ้าพ่อจับกบมาให้เอากบมาให้ แม่นบ่พ่อ
แม่น
แล้วก็เมียพ่อน่ะย่ายฝันว่าพ่อได้ขับรถคันนี้แหละพี่น้อง บ่แม่นมันจะออกอยู่ทะเบียนรถพ่ออีกบ่ซั่นดอก
จังว่านี่แหล้ว
เออ บาดนี้เป็นจังได๋พ่อฝันเนี่ยบ่ไปวัดไปว่ามาแล้วฝันเนี่ยบ่ เออ
มื้อวานนี่ฝันเห็นเขาไอ้ พ่อใหญ่เอานี่เงินห้าสิบบาทซั่นเอาให้เอาให้พ่อให้หยังให้เจ้าซื้อๆซั่นก็เลยจับใส่ถุง
เออ เออ เออ
บัดนี้โดนเติบย่างมาอีก
อืม
พ่อใหญ่เนี่ยข้อยเอาเงินมาให้เจ้าอีกห้าสิบซั่นเอ้า
อืม โอ้
ก็เลยยัดใส่ถุงอีก
ฝันเมื่อใดฝันเมื่อใด
ฝันเมื่อวานนี่
มื้อมื้อวาน
แม่น
มื้อคืนหรือคืนก่อน
เมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาลูกน้อยมาให้อุ้ม
มื้อคืนฝันเอาลูกน้อยมาให้
แม่นเสื้อผ้าบ่นุ่งอุ้มไปตลาดนัด
เออแต่ว่าคืนก่อนผุนฝันว่าเขาเอาเงินมาให้
แม่น
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วมาให้พ่อ
ผู้ชาย
อืมเอาเงินมาให้ห้าสิบบาท
แม่นบักหนึ่งย่างเดมาให้ก่อนเอา
เออ
เอามาให้พ่อใหญ่เฮ็ดหยังเอาให้รถนะเอาให้เจ้าเนาะซั่น
เออ
โดนเติบมีบักหนึ่งย่างมาอีกอันนี้พ่อใหญ่ให้เจ้าอีกห้าสิบ
อืม เออเอาอืม
ให้สองเทื่อเลยแม่นบ่พ่อ
เออ
เออให้สองเทื่อ
โอ้
อืมอืม
บาดนี้ละอ้ายฮักนั่นมาแล้วว่าเอ้า น้าซั่น เจ้าบ่ของเขานี่ว่าซั่นข่อยสานงามแท้ว่าซั่นโอ้ยมันน้อยโพดคันมันน้อยเอาตัวนี้ว่าซั่น
เออ อืม
เพราะข่อยได้ไปใส่บาตรอยู่วัดซั่นดอกเอาคันซั่นเอากล้องนี้แล้วว่า
อืม อืม
อืม
ผมเมื่อ
เอามีติบเข่าอยู่พ่อเมื่อหลังมารอบหลังจะติบเข่ามาฝากพ่ออยู่
เออ
ผมผมอ่าซื้อน้ำพอเงา
โอ้
ซื้อมาไว้ เออว่าหามีผู้มาหาจะได้เอาฝากเพิ่นพี่น้อง นะครับมี เอฟ ซี เพิ่นว่าจะมาหาก็เลยพอดีบ่ว่างเออเพิ่นว่าจะมาเล่นน้ำนั่นแหละบ่าวเฒ่าบ่ค่อยว่างบ่ค่อยได้อยู่เฮียนพี่น้อง
เออ <laughs>
นะครับก็เกรงใจเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยากมาเล่นน้ำ
เพิ่นอยากมาเล่นนำ
เออแต่ว่าผมไปมัดมือจังซี่แม่พ่อก็เลยซื้อมาไว้แต่ว่าจะมาฝากพ่ออยู่ดอกเออมารอบหน้าจะมาฝากพ่อจักติบเป็น
ก็จำมั่มมาแต่เมื่อวานนี่ใส่บาตรแล้วจุงจุจังจะจังจะมา
เออ
<laughs>
เออ พ่อจำนะ
ก็จำ
เออที่รอบที่แล้วที่มาตีก็พอว่าหาแปดหาที่มาตีความฝันน่ะ
แม่น แม่นบ่ซื้อบาทนี่ไปไล่นำคนอื่นโอ้ยบัดนี้คนบ่ไล่ใส่บัดนี้คนจะนำเจ้าผู้เดียว
พอจำ บาดนี้เพิ่นเพิ่นมากเลย เพิ่นมาตีให้บ่บาดนี้เพิ่นตีให้บ่เออ
ฮะ ตีไก่นี่แหละที่ไอ้
เออ
เขาไอ้เอาเงินมาให้ห้าสิบนี่แหล้ว
เอาเงินให้ ห้าสิบดิบ่พอ
แม่นบัดนี้เราก็ฝันว่ากำเงินบัดนี้เขาเงินเหรียญมาให้เต็มกำเราก็ถือกำเอา
เออ เออ
สมมุติแม่นเข้ากันซะบ่พ่อใหญ่กวางว่าซั่น
เออแล้วเมื่อคืนฝันว่าไงก็เมื่อคืนนี่
ฝันว่าเขาเอาลูกมาให้
เอาเด็กน้อยมาให้
แม่น
เออ
เสื้อผ้าบ่นุ่งแต่ว่าเด็กเด็กน้อยกำลังประมาณสองปีปลายๆนี่ล่ะ
เสื้อผ้าบ่นุ่ง เด็กน้อยบ่ผู้หญิงผู้ชายเหรอพ่อ
ผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชาย
แม่นพ่อก็อุ้มคาบไปตลาดนัดพาไปเบิดเอ้าเขาว่าเจ้าเขาบ่นุ่งเสื้อผ้ามาแน่นบ่มีเสื้อผ้าเนาะเขามาให้
เออ โอ้
<laughs> ก็อุ้มมา
ฝันสองคืนติดเลย
แม่นเท่านี้ล่ะ
โอ้พี่น้อง
ฝันเมื่อคืนนี่
คืนก่อนนี่ฝันว่าเขาเอาเงินหาสิบมาให้
แม่น
เอามาให้สองเทียเลย
เอามาให้สองเทื่อ
เออในความฝันน่ะ
แม่น
อืมโอ้
บัดพ่อก็เลยลงไปเฮ็ดงานอยู่วัด
อืม
บ่ายสองพุ่นเด้พ่อจึงขึ้นมา
เมื่อวานนี่บ่
กันแม่นเฮ็ดก็ก็แก๊กๆขูดขีดเทียน
อืม อืม
ธูปทีปหมู่นั้นของอาญะอีพ่อก็ทอนเอาออกมาเท <laughs> เข้าไปปัดทั้งห้อง
เออเอาแล้วเมื่อคืนฝันว่าเขาเด็กน้อยมาให้จะบ่ตีเป็นตัวใดล่ะพ่อ
ยายว่าแม่นมันเข้าแล้วบ่ห้าศูนย์เจ้า
อืมเด็กน้อยจะบ่เป็นหนึ่งบ่พ่อ
จักแล้วห้าหนึ่งห้าศูนย์เท่านั้นแหล้วแม่น
หาศูนย์หาบ่พ่อ หาหนึ่งหาศูนย์เท่านั้นมันบ่
แม่นเท่านั้นแหล้ว
พ่อจะบ่น้ำเก่าบ่
จักแล้วฟ้าฟ้าแต่เก่ามันก็จะเป็นหนึ่งเด้
อืมหาหนึ่งหาศูนย์
ห้าหนึ่งห้าศูนย์เท่านั้นล่ะ
โอ้ ที่ที่พ่อเพิ่นย้ำที่ให้ตรงวัดได้พี่น้องได้เดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้นะครับ
อันนี้ฝันฝันฝันเมื่อคืนนี้กำคืนก่อนนี่
กะ กับขึ้นก่อน ขึ้นก่อนเขาเอาเงินให้ห้าสิบ
แม่น
เอาให้สองเทียพุ่นเลยติพ่อ
เอาให้สองเอาให้สองเทื่อ
เออบาทมาบาทมือวานลงไปวัด
แม่น
ไปทำความสะอาดพระยงพระใหญ่เต้าหญ้าอย่าเฝ้าไปเสียเด้อพ่อเด้อ
ว่าไปผู้ไปตัดอยู่หันหน่อยนึง
เดี๋ยว เออมีคนตัดให้เย็นบ่เอออย่าเฝ้าไปเฮ็ดงานไอ้แนวหนักพ่อ
แม่น พ่อเลยเบิ่งจังนึงคือองครักษ์อยู่ไอ้ผู้ผาขาว
ผู้ปะขาวบ่
แม่นที่ที่สี่คนนั่งเรียงกันอยู่นั่น
เที่ยงเออเป็นหยังเอา
เอาเงินให้น่ะ
เอาเงินให้
แม่น
คือเป็นไอ้
หัวหยองๆแม่นองครักษ์พ่อชื่อคือหยังนี่
คือเป็นลูก คือเป็นลูกศิษย์ปู่ปะขาวนี่แม่นบ่ โอ้
หน้าตาหัวหยองๆ
พี่น้อง พ่อเพิ่นว่าคือผู้ที่อ่าผู้อยู่กับปูปะขาวพ่อเพิ่นฝันว่าปูปะขาวเพิ่นจะมีผู้ที่ติดตามเพิ่น
แม่น
เออมีผู้ที่ติดตามเพิ่นพ่อเพิ่นเลยว่าจะคือผู้อยู่เต็มปูเอาเงินมาให้
เป็นปู่ เพิ่นเพิ่นเฝ้าอยู่นี่เพิ่นบ่ได้ไปพุ่นเด้
เออ
เพิ่นว่าออกพรรษารับกฐินแล้วเพิ่นก็มา
แต่ว่าบ่าวเฒ่าคิดว่าพ่อ ผมมาไหว้เพิ่นรอบที่แล้วคือเพิ่นมี มีชีวิตมีนี่แหมผมว่าเพิ่นกลับมาเลยดิพ่อ
บ่ทันมา
บ่แต่ว่าครูบาเพิ่นก็ว่าฝันเห็นเพิ่นมายืนซี่บอกเลยใส่หอนี่ล่ะ
แม่น
ครูบาเพิ่นก็จุดธูปได้ฮะ
คันคันมานั่นเพิ่นสิสีเหลืองอร่าม
แต่นี่แหมหน้าตาเพิ่นสดใสผม
รอ
อื
นะ
ม
กระโตนี่ออกสีทอง
อืม เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้พ่อว่าหาศูนย์กับหาหนึ่ง
แม่น ก็นั่นล่ะ
พ่อจะบ่เป็นน้ำเก่าบ่เขาเอาเด็กน้อยมาให้เก้าหาหนึ่งบ่พ่อ
จักแล้วมันก็อาจจะเป็นไปได้แน่ก็บ่ฮู้แหล้ว
<laughs> แต่ว่าพ่อมักหาศูนย์กับหาหนึ่ง
แม่นมักเท่านั้น
เออ นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจะตีเก้าใส่นี่แหละเนาะพ่อ
แม่น
เก้าหาหนึ่งผู้ใดมักเก้าหาศูนย์ก็จับใส่แต่ว่าพ่อเน้นคือหาหนึ่งกับหาศูนย์
วันนี้ไอ้ ที่ฝันว่าเขาเงินห้าสิบบาทให้
เออ
ไอ้ฮักน่ะเอากองเขาไม้ให้พร้อมกองหนึ่ง
นั่น กองหนึ่ง
แม่น
กองเขากับเก้า
กองเขาก็สิเก้า
เออ
บอกเขาเจ้ามาห่วยมันจะบ่แม่นเก้าห้าศูนย์ซะบ่ล่ะไปยากวง
เออผู้ใดมักเก้าหาศูนย์แต่ว่าลงเขาลงเก้าหาหนึ่งบ่พ่อ
เก้าห้าหนึ่ง
เออเพราะว่าเขาเด็กหน่อยพ่อได้ได้
ได้อุ้มเอาเลย
ได้อุ้มใส่แอวเลยบ่พ่อ
ไปตลาดอ้อมหน้าอ้อมหลังก็เลยไปหาซื้อผ้าให้มันนุ่ง
อืม เออเอาพี่น้องเอาผู้ใดมักเก้าหาศูนย์กันลงเอาแต่ว่าลงเพิ่นเก้าหาหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืมเก้าหาหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
เออสามตัว แต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นก็คือหาศูนย์เลยบ่พ่อ
ห้าศูนย์
อืมอืมเอาเอาพี่น้อง นะครับ แต่ว่าถ้าพ่อเพิ่นฝันต่องวดจังสี่แม่นเด้อพี่น้องหาไว้หาลอตเตอรี่ไว้เลย เอาไว้เลยตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืมเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่ามาหาพ่อเพิ่น ต่องวดนะครับ สองวันที่แล้วนะพี่น้องเนาะ เออ นะครับ พ่อพ่อเพิ่น ว่าท่านได้ฝัน แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าถ้ามักก็มักที่ว่าฝันโค้งสุดท้ายฝันต่องวด
โค้งสุดท้ายฝันตะพ่อกบให้
เออฝันว่าถ้าพ่อเอากบมาให้ มักเก้าศูนย์นี่ละหามางวดนี้ พ่อเพิ่นอายุหกสิบเก้า เออ พ่อเพิ่นอายุหกสิบเก้าพ่อเพิ่นละหกเก้าศูนย์เลยนะครับหามางวดนี้ นะครับแล้วก็ แม่นะครับเมียของพ่อเพิ่นฝันว่าพ่อได้ขับรถขับรถคันนี้แหละ นะครับทะเบียนรถพ่อกับหกห้าแปดหกห้ามาอีกงวดนี้ได้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามาหลายงวดแล้วทะเบียนรถพ่อเพิ่นนี่ นะพ่อเพิ่นหัวตะถอยมาได้มาวันที่สาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แม่น
แต่ว่าพ่อเพิ่นไปจองตั้งแต่เดือนที่แล้วพุ่นละ
ไปจองแต่วันที่ยี่สิบแปด
ขันมาหาแปดเนาะงวดที่แล้วนะพ่อเนาะเอามาเมื่อนี้ท่านผู้ชมพ่อเพิ่นฝันว่า นะครับ เขาเอาเงินมาให้เป็นคือลูกศิษย์ปูปลาขาวเนี่ยแหละพี่น้องเป็นคือผู้อยู่น้ำปูนะบริวารปู เอาเงินมาหาสิบมาให้สองเทื่อบ่พ่อ
สองเทื่อคนละบักเด้
สองเทื่อเลยคนละคน
คนละคน
เออขึ้นก่อนน่ะฝันว่าคนละคนเขามาให้
คนละคนบักบักนี่เงินจำได้หัวยังยอง
เออเขามาให้เขาวางได้ละพ่อเขาว่า
เอานี่เงินได้ตู้เอาเงินให้เจ้าห้าสิบเอาเอาไม่พ่อให้หยังเอารถคอยเอาให้เจ้าท่านนี่ก็เลยเอา
เอาเงิน อืม เออ อืม
ยัดใส่ถุงบัดนี้
อืม
มันก็ไปด้นเติบอีกบักนึงยางมาตู้เอานี่เงินหน่อยห้าสิบ
เออ เออ เออ
เอาให้ค่าหยังเอารถมันว่าเอาให้แล้วเอารถมันวางสิแหม
เออ อืม
พ่อก็ยัดใส่ถุงคือเก่า
บาดเมื่อวานไปวัด
ไปวัด
กลับมาฝันอีก
มากับมาฝันว่า เขาเด็กน้อยมาให้
เอาเด็กหน่อยมาให้
แม่น
เด็กหน่อยผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชาย
อืมผู้ชายก็หาเนาะพ่อเนาะ
แม่นเสื้อผ้าบ่ได้นุ่งประมาณสองขวบกว่าๆนี่ล่ะ
เด็กหน่อยก็หนึ่ง
แม่น
บัดพ่อได้อุ้มอยู่เอาอยืนบ่
โอ้ยอุ้มคาบไปฮอดตลาดคำบอกคำบิด <laughs> เขาว่าเจ้าคือบ่นุ่งเสื้อผ้าให้มันแหน่
นั่นแล้วพี่น้อง พ่อผู้เฒ่ากระน้ำเก่านะพี่น้องเนาะเก้าหาหนึ่งเก้าหาศูนย์นะพี่น้องเนาะผู้ใดมาเก้าหาศูนย์ก็เขียนเอา นะแต่ว่าพ่อมาคักๆคือหาศูนย์
แม่น
อ่าพ่อเน้นคักๆคือหาศูนย์พี่น้องหาหนึ่งนำแต่ว่าพ่อมาคักๆคือหาศูนย์เอาผู้ใดมาเก้าศูนย์ก็ติดไว้ เนาะแต่ว่าถ้าพ่อได้ฝันตองวดมาตัวนั้นนี่พี่น้อง มาตัวนั้นหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะพ่อเนาะ เน้นหาศูนย์นี่แหละหาศูนย์หาหนึ่งกลับตัวไว้น้ำได้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์ห้าหนึ่งครับครับตัวไว้แน่
เพราะว่างวดที่แล้วนี่ที่พ่อฝันนี่แปดห้าห้าแปดนี่ฝันตั้งแต่ตอนงวดแปดห้ากับห้าห้านี่ห้าแปดห้าถ้าเขาตัดเอาห้าแปดแปดห้านี่ก็มาห้าแปดตรงๆนี่ นะครับเพราะว่าเบาเถาบริเขียนตกกลับไปให้น้ำนะครับห้าแปดแปดห้านี่ที่พ่อฝันตอนงวดงวดที่แล้วนี่ งวดนี้พอมาหาศูนย์เอาไว้ลด
ห้าศูนย์
ลอตเตอรี่หาศูนย์ศูนย์หาหาหนึ่งหนึ่งหานะพอเนาะผู้ใดมาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็ติดไว้นะเป็นแนวทางในพี่น้องเด้อนะครับผม
แม่น
นะพ่อเมืองลาวหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจ นะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่จับจองลอตเตอรี่พี่น้องเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบคือบ่าวถาว่าเบิ่งซื่อๆนี่แหละ เออถ้าได้เขาละเขาเง่าดิของพ่อนะเขาห้างวดติด
เอาให้พ่อให้อยู่วัดผมได้เงินห้าสิบ
ให้อยู่วัดบ่พ่อ
แม่น
อืม
พ่อนั่งเฮ็ดหยังยุบอยู่มันเลยย่างมาพ่อใหญ่เอาเนี่ยเงินห้าสิบเอาให้พ่อให้หยังเอาแล้วนะเอาให้เจ้าแล้วนั่นไปจับเอา
อ้าวพี่น้อง เข้าห้า
เดินเติบมาอีกบักนึง
เข้าหางวดแล้วก็มาหลุดช่วงพ่อป่วยสามงวด แล้วก็มาเข้าแล้วพี่น้องเอาหาได้โชคนำพ่ออีกได้อพี่น้องเด้อ นะครับบ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งซื่อๆนี่แหละ นะบ่าวเฒ่ากันต่างมาเยี่ยมมายามพ่อเพิ่นนะครับก็มา ก่อนสองมื้อแล้วล่ะมื้อนี้ก็มาอีกมายามพ่อเพิ่นเอาขอบคุณครับพ่อให้พ่อส่งให้พ่อเศร้าให้หายเด้อพ่อเด้อ
บ่าวเฒ่าแม่หมู
พักผ่อนหลายๆมารอบหน้าจังจะเอากองเขามาฝาก
ครับ
เออ สื่อน้ำพอย่าๆไว้อยู่พี่น้องที่แรกว่าจะไปฝาก
<laughs>
เอฟ ซี ผู้คนมาหามันมาเยี่ยมมายาม
เออ
บ่าวเฒ่าบ่ค่อยมีเวลาอยู่บ้าน เออขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้โชคให้มานพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ